เคลียร์สบายเลยทุกคน หนูมองโจทย์ข้อนี้ นี่ข้อ15คนอื่นเจอตัวนี้ เฉยๆหนูจับยกกำลังสอง คนอื่นกว่าจะกระจายได้ทำไมเหนื่อยไหมต้องไปจับตัวนี้คูณกับ conjugate ของมันหนูไม่ต้องพูด ติ๋มกับต้อยยังผ่านมาแล้วพูด นาด z1 กำลังสองบวก นาด z2 กำลังสองบวก z1 bar z2 บวก z1 z2 บาร์ โอ้น้องอยากร้องไห้ เท่าไหร่เนี่ยโจทย์บอก3ยกกำลังสอง9 2ตัวนี้โจทย์ใช้หาใช่ไหม ก็ติดแค่2ตัวหลังถูกป่ะ ไหนทุกคนบอกพี่คำหนึ่งสิ z1 z2 บาร์เท่ากับ3บวก 4i ถ้าพี่เอาตัวนี้นะ z1 z2 บาร์เนี่ย ใส่บาร์ ต้องใส่กี่ข้างนะเมื่อกี้นี้บอกไปแล้ว ใส่บาร์ต้องใส่สองข้างข้างเดียวหลุดเห็นไหมเห็นไหม เอาสิ่งที่โจทย์ให้มาใส่บาร์ทุกคนบาร์แจกได้ไหม บวกลบคูณหารบาร์แจกได้หมดเอาแจกบาร์เข้าไปพูด z1 bar bar คู่ no bar เท่าไหร่3ลบ 4i น้องไม่ยิ้มวันนี้ยิ้มวันไหนมายังมาแล้วอยู่นี่ใช่ไหมเฮ้ยอยู่นี่ถูกป่ะทุกคนพร้อมไหมเอาพร้อมตั้งสตินะ เท่าไหร่3กำลังสองได้9แน่นอน2ตัวนี้โจทย์ต้องการให้หาหนูลอกมา บวกใคร z1 bar z2 นี่ไงที่พี่ช้างชี้อยู่พูด3ลบ 4i z1 z2 บาร์โจทย์บอก3บวก 4i อยากร้องไห้น้องเห็นไหม เป็นไงตัดเลขเจอรี่ ตบวิกเวนเน็ตรวมตัวกับเคนได้เท่าไหร่6รู้จัก F4 ไหมตอนนี้เริ่มเก่าแล้วมันต้องวงจากเกาหลีวงอะไรนะ ทาโกยากิเห็นไหม ดงบังเฉียงกิทาโกยากิเป็นของกินน้องครับนะย้าย6ไปลบเงียบๆเพราะฉะนั้น ช้างจึงทรนงเห็นไหม นี่มาแล้ว9ลบ6คิดเลขเงียบๆ3ตัวเท่าควายเลยครับกลัวพวกเราเห็นไม่ชัดเห็นไหมจบไหมตอบข้อไหนครับ ข้อ1ข้อสอบแพทเมื่อเดือนกรกฎาคม เนี่ย6คะแนน อาจารย์เขาไล่ขว้างให้เราเลยนะหนูจำที่พี่ให้ท่องได้ยังได้แล้วนะสบายมาก สำหรับวันนี้ก็ คงได้ความรู้พอสมควรนะครับให้พี่บอกคำตอบข้อที่เหลือไหมเผื่อไปคิดที่บ้านนะเอานะครับนะจะได้รู้ว่าตอบข้อไหนบ้างนะครับนะ บอกคำตอบข้อที่เหลือให้นะครับ ข้อที่14 14ตอบข้อ4 14ตอบข้อ4 16ตอบข้อ3 16ตอบ3ฮะ ข้อ16ไม่มีช้อยจริงเหรอ ชี้หนูไม่มีช้อยเหรอครับไม่เป็นไรบอกคำตอบก็แล้วกันนะข้อ16คำตอบเป็น3นะครับ ข้อ16คำตอบเป็น3นะข้อ17ตอบข้อ2 18ตอบข้อ3 19ตอบข้อ4 20ตอบ 2i มีลบด้วยจึงตอบข้อ1 21เป็นเติมคำตอบ4 21ตอบ4 22ตอบข้อ1 23เป็นเติมคำตอบ8 24ตอบ 3.5 จึงตอบข้อ4บางคนเริ่มแค้นนะไอ้ช้าง <laughs> ข้อ25ตอบข้อ2ไม่หลอกแล้วถ้าพี่โกหกอีกขอให้พี่อ้วนเลยนะครับ ข้อ25ตอบข้อ2ไง ไม่มีช้อยนะครับไม่มีช้อยไม่เป็นไรครับไม่ต้องตกใจคำตอบเป็น3คำตอบเป็น3ครับมันอาจจะหลุดไปตอนแปลงไฟล์ไม่เป็นไรนะครับ26 27 28บอกไปหมดแล้วถูกไหม ข้อ29ตอบข้อ2มีช้อยไหม นะครับข้อ30ตอบข้อ5เพราะว่าคำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ4 p กำลัง3บวก q กำลัง3บวก r กำลัง3ตอบ4และข้อ31ตอบข้อ2 32ตอบข้อ2 33ตอบข้อ1 33ตอบข้อ1 34ตอบข้อ2 35ตอบ2คำตอบเป็น2นะตรงกับช้อยข้อ3นะครับคำตอบเป็น2ตรงกับช้อยข้อ3ก็สมควรแก่เวลาพี่ก็ขออวยพรทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไปสอบในเดือนมีนาก็ขอให้ทำคะแนนได้เยอะๆทุกวิชาแล้วก็สอบติดคณะที่ตัวเองใฝ่ฝันและปรารถนาพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการสวัสดีครับ